มา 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 นี่มาส้มตำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 หรือ 10 11 หรือ 10 ก็เท่ากัน มา กินส้มตำแซ่บๆ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ใส่กะปินิดหน่อย เพื่อที่ว่าไม่ได้กินแล้ว ข้าแต่มาถ่ายกล้องอยู่นี่ <laughs> ก็ธรรมดาเลย อเสวนาจะพารานัง นี่ก็คือของแซ่บของนัว จะชัวร์ต้องใส่เยอะๆ ใส่หลายไปดอกพี่น้อง มันบ่แซ่บ ห้ามใส่เยอะนะ ชูรส มา มาเยอะเจ้าขวัญเอ๋ย ว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ๋ย เอาความคือติงคักแท้ มา แซ่บอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใคร มะเขือเทศ สาธุแม่ นี่มะเขือเทศด้วย สาธุ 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 มะเขือเทศแล้วต้องสาธุ นี่มะนาว มะนาวหน้าบ้าน ใส่เยอะไม่ได้นะ เปรี้ยว นี่มะกอก มะกอกแซ่บ มะกอกคือมีตลอดจากว่า แช่ช่องฟรีซไว้ แช่ช่องฟรีซไว้ก็ได้กินแต่เบิดปีพี่น้อง ผู้ใดมักมะกอกก็แช่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น้ำลายแตก จะกินแบบพี่ก็น้ำลายแตก ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว เหมือนเดิม นี่ ปลาร้านัว ปลาร้าแซ่บ เอา ปลาร้านัว ปลาร้าแซ่บนี่แหละพี่น้อง แซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้แม่น ใส่หลายก็เค็มเพิ่นว่า น้ำปลาไม่ต้องใส่เพราะว่าเราใส่ไปแล้ว บักกอกใส่เบิดเลย หวานนัว บ่ใส่เบิดดอก เปลี่ยนใจแล้ว ใส่มะละกอดีกว่า มะละกอไม่ต้องกินเยอะนะ กินเยอะแล้วมันจะอิ่ม กินเยอะๆ แซ่บ แซ่บมาก รับประกันคุณภาพ เผ็ด 11 เม็ด บ่เผ็ดก็รู้ไป นี่ เห็นไหม เรียบร้อย